ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมันสัมปะหลังนึ่ง คลุกมะพร้าวนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้เราเตรียมมันสัมปะหลังค่ะ วันนี้เราใช้ครึ่งกิโลนะคะ มันสัมปะหลังครึ่งกิโล มะพร้าวขูดขาวค่ะ2 ขีดค่ะ น้ำตาลทราย3 ขีดนะคะ แล้วก็มีแป้งมัน1ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้าครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเกลือป่นนิดหน่อยนะคะ สีเหลืองผสมอาหารค่ะ นิดหน่อยนะคะ ค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะ หั่นแกนกลางตรงนี้ออกนะคะ แกนกลางมันจะแข็งค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปล้างก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาหั่นให้ป่นนะคะ ใครจะมีวิธีขูดก็ได้ค่ะ ใช้ขูดเอาก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้วิธีปั่นค่ะ แล้วก็จะหั่นให้เล็กๆ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปปั่นนะคะ ค่ะ เราจะใส่น้ำแค่พอท่วมนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมากนะคะ ถ้าใส่น้ำมากก็จะใสเกินไปค่ะ จะใส่แค่พอท่วมนิดหน่อยนะคะ เราจะนำไปปั่น ค่ะ พอเราปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ถ้าผสมแป้งมันค่ะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวเจ้าครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่สีเหลืองผสมอาหารค่ะ นิดหน่อยค่ะ ค่ะ พอเรานึ่งถาดร้อนแล้วเราก็เอาแป้งที่เราผสมไว้มานึ่งเลยนะคะ ค่ะเราจะนึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาเปิดดูอีกทีหนึ่ง เราจะนึ่งจนกว่าจะสุกค่ะ ค่ะ มันสุกแล้วเราก็เอามะพร้าวขูดขาวนะคะ นึ่งไปประมาณ 5 นาทีนะคะ ค่ะพอครบ 5 นาทีเราก็ ปิดแก๊สนะคะ เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็เอาเกลือขาวมะพร้าวนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา